โอ้นี่ไง ปราสาทตาเมือนธมเที่ยวได้ไหมเปิดหรือเปล่านะคะอันตรายไหมวันนี้นะคะอิฟเดินทางมาที่อำเภอพนมดงรักนะคะจังหวัดสุรินทร์นะคะมาปราสาทที่กำลังอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะกำลังเป็นจุดสนใจของคนไทยแล้วก็คนกัมพูชานะคะวันนี้อีพาบีบีมานะคะคือปราสาทนี้จะเป็นกลุ่มปราสาทนะคะก็คือมีปราสาทเล็กปราสาทน้อยอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากคือตอนนี้เราขับเข้ามาแล้วเราเจอปราสาทแล้วทุกคนนี่เลยค่ะยังไงก็วันนี้อีฟฝากพี่ เอฟ ซี นะคะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้อีฟก่อนนะคะแล้วก็ตากล้องด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวพาไปดูนะคะโอ้โห ปราสาทหิน ทุกคนนี่เลยตรงนี้เป็นปราสาทหินนะคะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว้าว ปราสาทคือเป็นที่พักที่อยู่ที่อาศัยใช่ไหมคะพี่พี่ เอฟ ซี ในสมัยก่อนสมัยขอมอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้เราอยู่แนวชายแดนนะคะไทยกัมพูชานะคะที่แบบชิดมากทุกคนแบบก็เสียวๆอยู่นะอันตรายไหมเนี่ยนะคะคืออยู่ป่าไม่มีใครมาเที่ยวเลยนี่เลยอันนี้ปราสาทตาเมือนนะคะ อยู่ที่ตำบลตาเมียงพนมดงรักสุรินทร์นะคะสร้างขึ้นตามรูปแบบสถาปัตยกรรมเขมรโบราณนะคะนี่เลยพี่ๆอ่านได้มีภาษาอังกฤษภาษาไทยนะคะ ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูน่าจะไม่ใช่ปราสาทเดียวนะเนี่ยน่าจะมีเยอะนะคะ ว้าวทุกคนดู นี่เลยค่ะ ปราสาทนี้ อืมแบบว่าน่าจะแบบอยู่แบบคนเดียวอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูนะคะเดินเข้าไปชมได้นะแต่เราต้องระมัดระวังห้ามเดินออกนอกแนวนะคะเพราะบางทีแบบจะมีแบบวัตถุระเบิดที่เขาแบบเก็บกู้ยังไม่หมดอะไรเงี้ยมันอันตรายกับตัวเราเนาะ เดี๋ยวเราขอไหว้ก่อนนะ มาที่โบราณเราต้องขอไหว้หน่อยขอเข้าไปชมหน่อย นี่เลยค่ะ มีคนหาเห็ดด้วยนะทุกคนเฮ้ยวันนี้เราต้องได้เห็ดด้วยนะเรามาป่าแบบเนี้ยเห็ดเผาะเห็ดละโงกเดี๋ยวหาซื้อกับชาวบ้านนะคะขึ้นยังไงเอ่ยเขาขึ้นกันทางไหนคะ คุณ
เดินเดินวนดูก่อน
เดี๋ยวเราเดินวนดูก่อนเนาะ นี่ก็จะเป็นหินวางเรียงซ้อนกันคือเขาวางเรียงกันยังไงพี่ เอฟ ซี คุณยกได้ไหมถ้าเป็นคุณคุณยกได้ไหม <laughs> ตากล้องบอกยกไม่ได้นะคะเนี่ยเขาจะมีรูๆแบบนี้ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับที่เราไปเนาะอ่าเขาพนมรุ้งเนาะปราสาทเขาพนมรุ้งนะคะปราสาทพิมายแล้วก็เหมือนอยู่ที่ลาวสปปลาว วัดภูจำปาคล้ายๆกัน
เอาเอาช้างหิ้วมา
อ๋อเอาช้างหิ้วจริงเหรอ อ๋อแบบเอาเชือกใส่แล้วก็ให้ช้างหิ้วเหรอเออเท่อยู่นะนี่เลยค่ะก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นช่องหน้าต่างนะคะ เออเท่อะ โอ้สมัยโบราณคือเขาก็แบบดีไซน์เก๋เนาะก็เหมือนอาจจะเหมือนแบบบ้านเราแบบ modern Nordic อะไรสมัยนี้อะทุกคนนะคะ
วันนี้ก็เป็นแบบหินมอญก้อนเล็กๆนะ
อ่าตอนนี้เป็นอิฐมอญก้อนเล็กๆแล้วนะคะอ่าอิฐดินเนาะใช้ดินทำเหมือนกันอิฐมอญแล้วก็อิฐบล็อกก็ใส่ใช้ปูนอันนี้เขามีมาไหว้อะไรด้วยทุกคนเราก็เสียงดังเลยเนี่ย
อิฐบล็อก
ขอเดินเข้าไปชมหน่อยนะคะ แต่ว่า
นี่ไงทางขึ้น
มีบันไดไหม อ๋อทางขึ้นมันเหมือนไม่ใช่ทางขึ้นเนาะ นี่เลย ทุกคนปราสาทขอขอเดินหน่อยนะคะ <laughs> อย่ามีแมลงมีแมลงด้วย เออแบบน่ารักมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆเราเดินเข้าไปชม ว้าว นี่เลยเขาก็จะแกะสลักแบบนี้ทุกคน มีพระพุทธรูปมีพระแบบสไตล์แบบขอมนะคะพี่เห็นไหมคะ อืมแบบเท่เลยอ่ะเฮ้ยสวยเลยคุณดูพี่พี เอฟ ซี คะ คือเป็นปราสาทหินที่แบบขอเข้าข้างในหน่อยนะคะ ขอเข้าไปชมหน่อย โอ้โห แบบใหญ่มาก ดูอันนี้แค่แบบเราเพิ่งเข้ามานะปราสาทแรก เราต้องไปดูว่าปราสาทที่แบบใหญ่ในแบบปราสาทตาเมือนเนี่ยจะใหญ่ขนาดไหนนะคะขนาดนี้ก็ยังใหญ่แล้วอุ้ยมีผีเสื้อด้วย ว้าว เขาไว้ทำพิธีอะไรคะ ตรงนี้เขาไว้ทำพิธีอะไรคะ พี เอฟ ซี นี่เลยค่ะเนี่ยมันจะมีเหมือน ที่เราไปดูอยู่อ่าเขาพระวิหารน่ะผาหมออีแดงอ่ะก็จะเป็นประมาณแบบนี้แล้วก็จะมีปล่องขึ้นไปอ่ะพี่ลองสังเกต โอ้โหคือเขาขึ้นได้ยังไงอ่ะ แบบสูงกลัวมากเลยอ่ะไม่ชอบมองอะไรที่มันแบบนี้อ่ะมัน กลัวดูดู พี เอฟ ซี ดูค่ะ ว้าวโห แบบสูงมาก เฮ้ยทำไมมีตัวเลข มีตัวเลขด้วยคุณ ห้าเก้านั่นไง อ่ะ เป็นตัวที่เขาซ่อมปะ น่าจะเป็นหินที่เขาซ่อมนี่มีตัวเลข
ใส่พวกโค้ดอะไรนะ
ศูนย์ห้าอ๋อมีใส่โค้ดด้วยนะคะ
เผื่อมันหล่นมาก็จะได้กลับที่เดิมได้
<laughs> อ๋อใช่ใช่ใช่เวลาหล่นลงมาก็จะแบบหาก้อนนั้นไปทดแทนได้เนาะไปทดแทนตรงจุดนั้น เฮ้ว้าว ขอจับหน่อยนะคะเป็นเหมือนหินหินอะไรอะเหมือนหินลูกลัง เหมือนแบบหินลูกลังนะคะ นี่เลยโอ้โหขอจับขอสัมผัสหน่อยนะคะ เออ แข็งมากอะแบบแข็งอะ คือไม่ตกใช่ไหมข้างข้างหลังคุณแบบว่าเสียงมากเลยอะคุณเนาะ เออโอ้โหอันนี้น่าจะเป็นตัวซ่อมเห็นไหมเขาก็จะซ่อมแซมใช่ไหมคะ คือแบบเขาก็บูรณะปฏิสังขรณ์เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราเดินดูข้างนอกถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ สวยมาก เอ้าเรานึกว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวแบบว่าคนเดียวนะคะทุกคนนี่มีรถมาเที่ยวเหมือนเราด้วยนะคะ ว้าวมาจากกรุงเทพด้วยนะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเข้าไปชมด้านในนะคะที่ไหนได้เข้ามาจับเราเปล่า ปราสาทคือดีมากทุกคนเป็นทางลาดยางแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสามารถมาเที่ยวตามอิบได้นะคะก็ถือว่าเป็นปราสาทที่แบบอยู่ติดแนวชายแดนแบบติดมากๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อนะคะเอ้า
อ่ะเขามาเที่ยวจริง
อุ้ยมาเที่ยวจริงๆนักท่องเที่ยวทุกคนแบบเยอะมากมาถ่ายรูปอะไรอย่างงี้เนี่ยมีคนมาเที่ยวนะคะคือปลอดภัย หรือเปล่าตรงนี้ปลอดภัยไม่มีอะไรแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องขับไปลึกๆอีกนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะอ้าวพอเราขับออกมาเป็นทุ่งนาทุกคนตรงนี้ นี่เลยค่ะ เออเอาเอาเลยเลยเลยปราสาทเลยปราสาท เลยปราสาททุกคนนี่เลยค่ะจะคล้ายๆกับที่เราไปนครวัดนครธมเนาะก็แบบเป็นเป็นกลุ่มๆอ่ะจะไม่ได้มีแบบปราสาทจุดเดียวอะไรอย่างนี้นะคะก็คือแบบจะเป็นจุดๆๆให้เราชม นี่เลยตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันไปให้ถูกทางนะจ๊ะอีกหนึ่งปราสาทค่ะอันนี้ปราสาทตาเมือนธมเหมือนกันไหมคะพี่
อันนี้ตะมันโต๊ดครับ
อ๋อตาเมือนโต๊ดโอ้ คือข้างในจะใหญ่กว่าใช่ไหมคะอ๋อเป็นที่อยู่ที่พักเหรอคะพี่ สมัยก่อน
ไอ เขาเรียกว่าโรงพยาบาลครับ
อ๋อโรงพยาบาลโอ้ อุ้ยแบบดีมากเลยค่ะเดี๋ยวหนูขอดูก่อนเนาะตาเมือนโต๊ดนี่ไงทุกคน นะคะโอ้โห คือ ซุ้มประตูจะอยู่ทางทิศตะวันออกนะคะพี่ลองสังเกตนะอันนี้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูนะคะพี่เขาบอกว่านี่ไงเป็นอโรคยาอโรคยสารนะคะก็คือแบบอโรคยาอะไรประมาณนั้นเนาะสมัยของโบราณสถานประจำสถานพยาบาลนะคะโอ้ เป็นความเชื่อลัทธิมหายานนะคะเป็นศิลาแลงแล้วก็หินทรายเดี๋ยวเราเดินเข้าไป เดินเข้าไปชมหน่อยนะคะพี่ ไม่มีอะไรเนาะพี่เนาะ
ไม่มีไม่มี
เที่ยวได้ปลอดภัยใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะข้างในก็ปลอดภัย
ข้างข้างในจะถ่ายแบบนี้ไม่ได้
อ้าวเหรอคะพี่
ห้าม
อ๋อ
ทหารเขาเดินตามตูดเรา
อ๋อโอเคค่ะพี่ <laughs> พี่พี่
ถ่ายได้แต่อย่าพูด
แต่อย่าพูดใช่ไหมพี่โอเคค่ะพี่ พี่เขาบอกว่าข้างในคือจะถ่ายไม่ได้ถ้าถ่ายห้ามพูด
ครับตัวนี้ไม่เป็นไร
อันนี้ไม่เป็นไรเนาะพี่โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูเนาะว้าวตรงนี้อุ้ยตรงนี้ก็จะมีบ่อทุกคน นี่เลยค่ะโอ้คือลองสังเกตเนาะเราไปหลายๆที่อ่ะมันก็จะมีบ่อแบบนี้อยู่แบบหน้าปราสาทแบบนั้นนะคะ ว้าวคือคนเจ็บป่วยก็คือจะมาที่นี่มารักษาที่นี่นะคะเดี๋ยวเราเดินเข้าไป ทางเข้าด้านไหน <laughs> คือเราแบบงงอ่ะคือมาอ๋อด้านนี้นี่ไง อ๋อทางเข้าจะอยู่ด้านนี้ ว้าวเป็นหินแบบว่าหินทรายเนาะเป็นหินแบบหินกรวดหินเขาเรียกอะไรนะ หินลูกรังนะคะ
ศิลาแลง
หินศิลาแลงเออใช่ โอ้โห แต่เราก็กลัวอยู่นะพี่เขาบอกว่าพอเข้าไปข้างในนะปราสาทตาเมือนธมอ่ะก็คือทหารจะเดินตามเราเลยไม่ให้เราแบบพูดอะไรเลยนะทุกคนนะนั่นไงคือพูดอะไรไม่ได้เนาะกลัวแล้วนะเนี่ยแต่ตรงนี้เราดูได้นะคะตาเมือนโต๊ดนะตรงนี้ ว้าวโอ้โห สวยมาก โอ้โห พี่พี่ตามอิฟมาเที่ยวนะคะถือว่าเป็นปราสาทที่แบบเออเขาว้าวนะคือเราก็มาหลายๆปราสาทแหละแต่คือปราสาทนี้ก็ถือว่า แปลกนะคะ
เป็นโรงพยาบาลเลย
เป็นโรงพยาบาลเออแล้วเป็นโรงพยาบาลด้วยแล้วลองคิดดูสิว่าคนมารักษาที่นี่ ก็มีทั้งคนรอดคนไม่รอดถูกป่ะทุกคนก็จะแบบอย่ามาคนเดียว <laughs> นั่นกลัวอยู่นะเนี่ยแต่พี่เขาเฝ้าทำอะไร ตรงนี้มีคนเฝ้านะคะ เราเดินเข้าไปชมขอเข้าหน่อยนะคะ ไปที่ไหนต้องไหว้ก่อนนะคะพี่พี่ เอฟ ซี นะ ค่ะ โอ้โห หินแบบซ้อนกันแบบนี้เลยนะคะ นี่คือว้าว โอ้โห อุ๊ย เข้ามาแบบจะเป็นห้องแบบนี้ นี่อยู่เนี่ยห้องน้ำเหรอ น่าจะอารมณ์แบบห้องน้ำเนาะ เนี่ยดูพี่พี เอฟ ซี ค่ะหรือถ้าอีพูดผิดยังไงคอมเมนต์มานะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ว้าว โอ้ นี่ไง ว้าว ทุกคน โอ้โห แบบสวยมาก เรามาดูสิ โอ้เขาจะมีพานไว้ เนี่ยเขาจะมีพานไว้แบบนี้ เราเดินเข้าไปได้ใช่ไหม น่าจะได้เนาะ ขอขอเข้าไปหน่อยนะคะ อ๋อ เป็นห้องแบบนี้ทุกคน ตามอิฟมา เราแบบพามา ลึกลับอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวส่องไฟก่อน ไฟฉายออกไหม ออกอยู่นี่ไงเป็นห้องแบบนี้ค่ะพี่ เอฟ ซี มีช่องหน้าต่าง น่าจะเป็นห้องรักษาเนาะ นี่นี่เขามีพานวางไว้ตรงนี้ด้วย ไปเดี๋ยวเราไปห้องต่อไป นี่ก็จะมีกำแพงนะคะ มีรั้วรอบขอบชิด คือสมัยนี้ก็จะเป็นรั้วแบบรั้วปูนเนาะ มีราวเหล็กอะไรอย่างเงี้ย สมัยโบราณเขาจะวางหิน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 แบบนี้นะคะ ก็ยังแปลกใจอยู่ดีว่าเขาวางได้ยังไง นะคะพี่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกยิบด้วยว่าเขาวางกันยังไงคะ โอ้โห อันนี้น่าจะแบบว่าเหมือน เหมือนเขาทำใหม่เนาะใช่ไหมเหมือนเป็น
มันอาจจะยุบลงมาแล้วก็
อืม
ตั้งขึ้นใหม่นะ
ใช่ใช่ มาอีกห้องนึง เรามาดูห้องนี้อีกห้องนึงนะคะ น่าจะเป็นห้องตรวจที่สองหรือเปล่า อ่ะห้องตรวจใหญ่ ว้าว กิน อันนี้เราน่าจะไม่เข้าไปนะคะ พี เอฟ ซี นะเพราะว่า
มีค้างคาวนะ
มีฉี่ค้างคาว อุ้ยมีค้างคาวนะคะ ข้างใน น่าจะเป็นห้องตรวจอีกห้องนึง โอเค ตามอีฟมาเที่ยวได้นะคะ บรรยากาศดี ถือว่าเป็นปราสาทสมัยโบราณสมัยขอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราขับเข้ามาแล้วค่ะพี่ซี ปราสาทตาเมือนธม โอ้ ดูโอ้โหแบบดีมากเลยอะ เราหาที่จอดรถก่อนนี่มีทหารเต็มเลยนะคะพี่ เอฟ ซี โอ้ my god อุ๊ยมีรถขายของด้วยนะ โอ้ดูค่ะ มีนักท่องเที่ยวด้วยมีป้อมเราจอด ถึงแล้วปราสาทตาเมือนธมทุกคน ตอนนี้เราอยู่ข้างหน้านะคะ เรายังไม่ได้เดินเข้าไปข้างใน เดี๋ยวอีฟขอไปไหว้พระก่อนนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ก็จะมีพระนะคะนี่เลยทุกคนนะคะ เดี๋ยวไหว้พระตรงนี้แหละ นี่ก็จะมีร้านขายของต่างๆนะคะ เยอะมาก พี่ๆมาเที่ยวได้นะคะนักท่องเที่ยวเยอะ เดี๋ยวเราขออนุญาตนะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในค่อยถ่ายนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะ พี่ เอฟ ซี ปราสาทตาเมือนธมนะคะ เป็นปราสาทที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ตรงนี้เป็นระเบียงคดนะคะทุกคนมันเดินได้นะอุ้ยร่มดี โอ้ยเย็นสบายอุ้ยมีมะเดื่อด้วย ว้าว คือเดินต้องระวังนิดนึงนะกลัวหินร่วง โอ้โห กัมพูชาเนี่ย บองสวยนะเนี่ยมีบองกัมพูชา บองกัมพูชา พี่เขาถ่ายรูปไปนะพี่กัมพูชาถ่ายรูปคนมาเที่ยว นี่พี่เขามาเที่ยวเยอะมากนะคะดู อันนี้เขาปิดไว้อยู่แล้วเหรอคะ
เป็นประตูหลอกครับ
อ๋อเป็นประตูหลอกอืมแล้วมีทางเข้าไหมคะ
เขาก็ ต่อทางทิศใต้ครับ
สวยมากนะ เอฟ ซี มาเที่ยวนะคะมาที่ มาเที่ยวได้ นี่ก็จะมีหินแบบนี้แล้วก็เนี่ย นักท่องเที่ยวเยอะมาก คือเรามาส่อง มีประตูลับ ประตูหลอกไม่ใช่ประตูลับประตูหลอก วางเรียงไม่ดี สวยนะคะพี่ จุดตรงนี้เป็นแนวชายแดนเลยนะคะทุกคนเราคือมองข้ามไปฝั่งนู้นก็เป็นกัมพูชาเลยนะคะ คือแบบหวาดเสียวมากเลยอ่ะคือแบบแค่แบบแผ่นดินติดกันนะ คือเราเออส่วนมากก็แผ่นดินติดกันเนาะนั่นแหละ รั้วมันหลักๆรั้วเนี่ยก็คือรั้วเขตเขตบริหาร
มันเป็นแค่ข้อตกลง ถ้าถ้าถ้าของเที่ยวมาเที่ยวก็ห้ามเดิน
อ๋อ อ๋อดีนะ พี่ว่าถ้าเปิดให้เที่ยวได้แบบไม่มีปัญหาอะไรก็ดีนะพี่ว่าค่ะได้ สวยมากคือแบบชัน โอ้โหต้องมีคือแบบคนแบบเข่าไม่ดีห้ามแบบขึ้นเลยขึ้นลงเลยนะคะไม่ดีเลย เข่าไม่ดี เอ๊ะทุกคน
ศูนย์สองสามสอง
นี่เลยต้องไปซื้อเลขใช่ไหมคะพี่ เอองวดนี้งวดนี้ เนี่ย
Is that the border?
อืม จี พี เอส
G P S.
ที่เกาหลีนะต่างชาติมาเที่ยวเยอะมากถือว่าปราสาทนี้แบบดังนะไปทั่วโลกเลย โอเคค่ะอีพาพี่ๆเข้าไปเที่ยวในตัวปราสาทตาเมือนธมเรียบร้อยแล้วนะคะถือว่าเป็นปราสาทที่แบบสวยใหญ่นะคะแล้วก็มีชาวต่างชาติมาเที่ยวด้วยนะคะเกาหลีอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็ทางฝั่งกัมพูชาก็ข้ามมาเที่ยวได้แต่ว่าเขาเสียเงินห้าสิบบาทนะคะแต่ว่าเราข้ามมาเที่ยวฟรีนะคะพี่ๆสามารถมาเที่ยวตามอีฟได้นะคะปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะก็จะมีพี่ๆทหารนะคะคอยดูแลความเรียบร้อยให้เรานะคะปลอดภัยนะคะพี่นะอย่ากังวลใจที่จะมาเที่ยวที่นี่นะคะมาเที่ยวได้เลยแล้วก็ไม่ได้มีแค่ปราสาทนะมีของกินสตรีทฟู้ดนี่เลยนะคะอยู่ข้างหน้านะคะทุกคนหิวหิวจากข้างในเราก็ออกมาทานสตรีทฟู้ดนะคะทุกคนพี่ๆนักท่องเที่ยวออกมากินสตรีทฟู้ดนะคะหลังจากที่เดินแบบเหนื่อยมากนะคะข้างใน <laughs> แต่สวยมากนะคะพี่มาเที่ยวนะมาเที่ยวเดี๋ยวเราไปกินส้มตำก่อนนะคะ นี่เลยเราเห็นส้มตำอ่ะเรากินส้มตำแล้วก็มีอะไรนะไส้กรอกย่างนะคะคือน่าอร่อยแล้วก็ลอตเตอรี่นี่เลย เอาต้องซื้อสักหน่อย
เลือกได้เลยค่ะ
เผื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs>
เย้หาดูเลขเก้าแปด
ขาดไม่ได้คือส้มตำนะคะเดี๋ยวสั่งส้มตำก่อนเอา
ชี้ม่วงจะถูกได้ยังไง
ตำขนมจีนจะตำข้าวปุ้นนะคะจ้ะเปรี้ยวหวานนะคะค่ะแล้วก็มีลูกชิ้นเอาดอกเห็ดพอดีค่ะ เอาดอกแดง <laughs> สองไม้ค่ะน้ำอ้อยคั้นสดสดทุกคนสิบบาทใหญ่ โอ้เราต้องเลือกขวดที่ละลายหน่อยใช่ไหมคะ ถึงจะกินได้นี่ไง เอาสองขวดเนาะ สิบบาทสองขวดนะคะ มีไส้อั่วไส้กรอกด้วยแล้วก็พี่ทหารมาซื้อโครงไก่ด้วยอุ้ยน่าจะอร่อยแน่เลยร้านนี้ ค่ะ ขายทุกวันไหมคะคุณแม่
ทุกวันค่ะ
โอ้ตั้งแต่กี่โมงคะ
บ๊ายบาย แล้วแต่ละอันเพราะว่าเที่ยวนี้เขาเลิกสามโมง
อ๋อ
เก้าโมง
เก้าโมงถึงสามโมง
จ้ะ จ้ะ
ค่ะเป็นเท่าไหร่คะคุณแม่ เอาอะไรบ้างคุณเอาอันนี้เนาะ
ไกล
เอาไส้อั่วสองก็ได้
แค่นี้ ไส้อั่วสอง ส้มตำทุกคนตำหนุ่มจีนนะคะ กินอยู่หน้าปราสาทเลยนะคะ ทุกคนปราสาทตาเมือนธมนะทุกคนพูดดังไม่ได้ <laughs> นี่เลยค่ะ อร่อยแซ่บนัวแน่นอนต้องแวะมา คือเรามาถึงนี่แล้วเรามาเที่ยวปราสาทแล้วก็แวะกินสตรีทฟู้ดได้นะคะ แซ่บๆโอ้ ดู หายเหนื่อยเลย อืม อืม อร่อยเปรี้ยวหวาน อืม กินส้มตำด้วยกันค่ะ พี เอฟ ซี มาค่ะเรามีดอกแดงในตำนานนะคะ นี่เลยค่ะขวดไม้ละห้าบาทเองนะ โหถูกมาก เที่ยวปราสาทตาเมือนธมสนุกมากนะคะ พี เอฟ ซี สตรีทฟู้ดก็อร่อยนะคะอย่างนี้ก็ฝาก พี เอฟ ซี นะคะ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ไปให้ถึงหนึ่งล้านคนติดตามนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวปราสาทที่ไหนอีกก็รอติดตามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ